ค่ะก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ เจอกับพี่กุ้งนะคะ มาในแว่นตาแล้วก็หน้ากากนะคะ หน้าแว่นตาก่อนอื่นก็จะบอกว่าแว่นตาใส่เพราะว่าปวดตาเนาะแล้วก็ มองตัวหนังสือก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ ส่วนใส่แมสนะคะ ก็ป้องกันหน่อยนะคะ เพราะว่าพอดีว่า อะไรนะ เพื่อนของ ลูกชายนะคะ ติดโควิดแล้วลูกชายก็ไปสนิทสนมกับเขาเนาะแล้วก็เราทำงานกับผู้คนเยอะแยะก็ป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกัน เด็กๆในห้องลูกของพี่กุ้งนั่นเองนะคะ ก็ถามว่ากลัวไหม ก็ไม่กลัวแต่ก็ป้องกันก็ดีนะคะ save ตัวเองและ save คนอื่นนะคะค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งนะคะ ที่ได้มาเจอเราอีกครั้งหนึ่งเนาะกับละวีเรื่องเดิมนะคะ ก็คือเอสเธอร์ยังจำกันได้ไหมคะน้องๆ อาทิตย์ที่แล้วพี่กุ้งพูดถึงกษัตริย์อาหูเอรัสเนาะที่ เลี้ยงฉลอง สุภาพบุรุษเนาะในกลุ่มของคนใช้งานของเขานะคะ คนผู้ข้าราชการของเขาเนาะ ก็ เลี้ยงกันหลายวันหลายคืน หมายถึงว่าเอาสมบัติมาอวดเนาะก็เป็นการ ที่ฉลองกันแบบร่ำรวยเลยนะคะ แล้วก็ได้ เชิญให้ใช้ให้เชิญก็ให้ไปเชิญพระราชินีวัชทีมานะคะ แต่เจ้าหญิง วัชทีก็ได้ปฏิเสธเนาะทำให้กษัตริย์ทรงกิ้วนะคะ แล้วก็ได้ไปปรึกษากับผู้ปกครองหรือว่าที่ปรึกษาที่ไว้ใจนะคะ เขาก็ให้คำปรึกษาว่าทำอย่างนี้ก็ไม่เท่ากับว่าเหมือนกับว่าไม่ให้เกียรติสามียิ่งกว่านั้นก็ไม่ให้เกียรติ เหมือนกับว่าสอนผู้หญิงที่จะไม่ยำเกรงสามีเนาะก็เลยไปเป่าหูหรือว่าไปกราบทูลกษัตริย์อาหูเอรัสนะคะ ว่าอย่างนี้ไม่ได้เนาะก็ต้องหาพระราชินีองค์ใหม่เนาะ แล้วก็ด้วยที่กราบทูลไปเนาะก็กษัตริย์อาหูเอรัสก็เห็นด้วยนะคะ ก็เลยได้จัดเตรียมหาให้ทุกคนไปหาหญิงโฉมมาหญิงโฉมงามในละแวกนั้นนะคะ ก็ เมื่อลุงของ เอสเธอร์ได้ยินเข้าก็ ต้องการที่จะให้เอสเธอร์มีส่วนในงานนี้ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นแผนการของพระเจ้านะคะ นี่คือพี่กุ้งที่ได้พูดถึงไปเนาะและสิ่งอื่นใดเราก็มาขอพรกับพระเจ้า แล้วก็มาอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะน้องๆ ให้เราหลับตาสักครู่เนาะที่เราจะอธิษฐาน ขอกับพระเจ้าด้วยกันนะคะ โมทนาสาธุการข้าแต่พระบิดาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่พระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์ ตลอดทั้งอาทิตย์ที่พระองค์ทรงดูแลทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ดูแลแม้กระทั่ง ลมหายใจที่พระองค์ทรงประทานอยู่ ดูแลสุขภาพร่างกาย ดูแลเรื่องการกินการอยู่ ดูแลเรื่องการไปเรียน และก็การทำงานของพ่อแม่ของเด็กๆทุกคน ขอบคุณพระองค์ที่ทรงเมตตาที่ยังจะให้เราได้มาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า ได้มาเรียนรู้เรื่องราวของพระองค์ พระองค์เจ้าค่ะผ่านทางผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อเอสเธอร์ พระองค์เจ้าค่ะ ก็ขอให้พระเจ้าทรงเมตตาที่จะให้ พี่กุ้งคนนี้ที่จะแบ่งปันเล่าอย่างมีสติแล้วก็ให้น้องๆทุกคนที่จะได้เข้าใจในสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในพระคัมภีร์พระองค์เจ้าค่ะเพื่อน้องๆที่จะได้รู้บทเรียนเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อเอสเธอร์พระองค์เจ้าค่ะและในวันนี้เราขอบคุณพระองค์ครั้งหนึ่งขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะน้องๆเราก็ต้องทำอะไรก็ต้องขอพรจากพระเจ้านะคะอย่าทำด้วยสติปัญญาของเราเองบางครั้งสติของเรานี่ไม่อาจที่จะ ฉลาดไปได้นะคะน้องๆก็ เนาะก็เข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะพูดถึงโมเดคายนะคะที่เป็นลุงของ เอสเธอร์นะคะที่ ประเทศของเขาชาวอิสราเอลได้กระทำบาปเนาะพวกเขาได้หันหลังให้กับพระเจ้าแล้วก็ไปกราบรูปไหว้เคารพนะคะที่พี่กุ้งเล่าให้ถึงไปเนาะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะพระเจ้าก็เลยส่งศัตรูมา รบสู้ กับพวกเขาจนพ่ายแพ้ไปเป็นเชลยนะคะ ที่ได้พูดถึงไปเนาะแล้วก็ต้องอยู่ห่างไกลจาก บ้านเมืองของตนเองนะคะน้องๆเพราะว่าชนชาติอิสราเอลได้ทำบาปต่อพระเจ้านะคะแล้วก็ความบาปก็ทำต้องให้ห่างจากพระเจ้านะแล้วก็อย่างนี้เนาะสาเหตุอย่างนี้นี่เองของพวกเขานะคะ และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้โมเดคายกับเอสเธอร์ได้มาอยู่ในที่ดินแดนแห่งนี้นะคะอยู่ที่เมืองสุสาของแห่งเปอร์เซียเนาะเมืองสุสายังจำกันได้อยู่นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่พวกเขาได้ยินเรื่องราวที่กษัตริย์ตามหา พระราชินีองค์ใหม่นะคะแล้วก็พวกข้าราชการของกษัตริย์นะคะก็ได้รวบรวมหญิงสาวนะคะที่ รักษาพรหมจารีอยู่เนาะที่มีรูปโฉมงดงามนะคะอย่างที่เคยเล่าไปเนาะที่เขาตามหาผู้หญิงที่มีรูปโฉมงามเนาะ ตามหาทั่วอาณาจักรนะคะจำนวนมากเลยนะคะในเวลานั้นเนาะแล้วก็จะต้องอยู่ในพระราชวังของเมืองสุสาด้วยนะคะน้องๆ แล้วก็เอสเธอร์นะคะเธอก็เป็นหนึ่งผู้หญิงที่มีรูปโฉมงาม ด้วยเช่นกันนะคะ เอสเธอร์ชื่อของเธอนะคะความหมายของเอสเธอร์นั่นก็คือดวงดาว ช่วงเวลาของเอสเธอร์ในเวลานี้นะคะเป็นช่วงที่ ไม่แน่นอนเพราะว่าเมื่อเธอได้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่จะต้องเตรียมตัวนะคะ ต้องใช้เวลานานถึงกับหลายเดือนเลยทีเดียว แล้วก็หญิงสาวก็ต้องถูกคัดเลือกให้มาเข้าเฝ้ากษัตริย์ทีละคนทีละคนนะคะในสมัยนั้นเนาะแล้วก็หากว่าหญิงใดเป็นที่โปรดปรานของกษัตริย์เนาะก็จะได้ถูกรับเลือก แต่งตั้งโดยการเป็นพระราชินีนั่นเองแทนพระราชินีใครคะ แทนพระราชินีวัชทีนั่นเองนะคะแต่หากว่าหญิงสาวคนใดที่ไม่ได้ถูกการเลือกจากกษัตริย์นะคะน้องๆพวกนางก็ต้องถูกจับแยก ไปอีกสถานที่หนึ่งนะคะ เป็นสถานที่พักเนาะแล้วก็ให้พักอาศัยอยู่รวมกันนะคะ เป็นกรณีพิเศษที่จะเตรียมไว้สำหรับพวกเธอนะคะ แล้วก็จะต้องอยู่ที่นั่นไปตลอดชีวิตเลยเช่นกัน โดยที่ไม่สามารถหรือว่ากลับบ้านไปแต่งงานได้อีกเลยนะคะ กลุ่มสาวที่ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ถูกคัดเลือกเนาะ เฮไกนะคะผู้เป็น ขันทีของกษัตริย์นะคะ ที่คอยดูแลหญิงสาวเนาะและเขาก็ชื่นชอบเอสเธอร์เป็นอย่างมากเลย เขาจึงให้เอสเธอร์พักอาศัยอยู่ที่ดีที่สุด พร้อมทั้งสาวใช้ประจำตัวของเอสเธอร์จำนวน8เอ้ยจำนวน 7 คนเลย เพื่อช่วยดูแลเธอระหว่างการเตรียมตัวที่จะเข้าเฝ้ากษัตริย์นั่นเองนะคะ แล้วก็สาวใช้เหล่านี้นะคะ ก็ดูแลเอสเธอร์เป็นอย่างดีมากเลย โดยไม่ขาดตกบกพร่องแม้แต่สิ่งใด พวกเขาดูแลเอสเธอร์แม้กระทั่งอาบน้ำนะคะน้องๆ แล้วก็ประทินผิวด้วยน้ำหอมอย่างดีเลย แล้วก็พร้อมทั้งแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่ละเอียดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีเครื่องตกแต่งระยิบระยับเต็มไปหมดเลย เพื่อเตรียมตัวเอสเธอร์ในการเข้าเฝ้ากษัตริย์นั่นเองนะคะ แต่เอสเธอร์ก็คงไม่คุ้นเคยกับสิ่งของมีค่าหรูหราเหล่านี้นะคะ และเธอก็กำลังคิดถึงลูกพี่ลูกน้องของเธอหรือว่าเป็นลุงนั่นเองนะคะที่ชื่อว่าโมเดคายเนาะ เพราะว่าดูแลเธอเป็นอย่างดีเป็นเหมือนบิดาของเธอนะคะ เธอคิดถึงมากเนาะในเวลานี้ เช่นกันโมเดคายก็เป็นห่วงเอสเธอร์เป็นอย่างมากเช่นกันนะคะ เพราะว่าอยู่ด้วยกันมาตลอดเนาะโมเดคายนะคะก็ได้ทำเพียงแค่คอยมองบริเวณที่หญิงสาวเตรียมตัวแต่งเตรียมตัวที่จะพบกษัตริย์นะคะ คอยเดินมองเป็นห่วงเอสเธอร์เป็นอย่างมากเลย เขาได้แต่คอยมองเพื่อที่จะหวังพบกับเอสเธอร์นั่นเอง เขาก็เลยพยายามที่คอยถามหญิง ถามพวกขันทีนะคะที่ มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลหญิงสาวเหล่านี้เนาะ แล้วก็ได้ถามไปว่าเอสเธอร์เนี่ยได้เข้าเฝ้ากษัตริย์แล้วหรือยังเนาะบางทีเขาก็เป็นห่วงแล้วก็ได้ถามไปแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ น้องทราบไหมคะว่ามีสิ่งหนึ่งนะคะที่โมเดคายกังวลมากที่สุดเลย ก็คือเขากลัวว่าเอสเธอร์เนี่ยจะไม่สามารถเก็บความลับ ของพวกเขาได้ ที่ว่าก่อนที่เอสเธอร์จะมาเนี่ยเขาได้กำชับเอสเธอร์ไว้อย่างตลอดเวลาเลย แล้วก็สิ่งที่โมเดคาย กำชับ เอสเธอร์ไว้น้องๆรู้ไหมคะว่าเรื่องอะไรก็คืออย่าบอกให้ใครรู้ว่าเราเป็นชาวอิสราเอล เพราะโมเดคายรู้ว่าชนชาติเปอร์เซียเนี่ย ไม่ชอบเพราะว่าชนชาติอิสราเอลเนี่ยเป็นเชลยนั่นเองนะคะ แล้วก็พวกเขาก็คงจะไม่ยอมรับพระราชินีที่มาจากการเป็นเชลยนั่นเองนะคะ โมเดคายเนี่ยกังวลมากหากว่ามีใครรู้เนาะก็จะกลัวเกรงกลัวว่าเอสเธอร์จะได้รับอันตรายนั่นเอง แม้ว่าเอสเธอร์จะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมโมเดคายต้องกำชับเธอเรื่องนี้มากๆนะคะ แต่เธอก็ยังที่จะเชื่อฟังโมเดคายนะคะ ด้วยการที่ เก็บความลับนี้ไว้ไม่ไปบอกใครนะคะ แล้วก็เอสเธอร์ก็เชื่อเช่นกันนะคะว่าพระเจ้าที่เธอเชื่อแล้วก็วางใจนั่นน่ะคงมีแผนการที่ดีสำหรับเธอ กุ้งถอดออกนะคะ เพราะว่า บุคคลในบ้านออกไปข้างนอกนะคะ ขอนอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะพี่กุ้งเล่าต่อเลยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าหากน้องๆเชื่อแล้วก็วางใจในพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะคะ เป็นผู้ช่วยให้รอดจากบาปของพวกเราเนาะ พระเจ้าก็แค่ต้องการให้พวกเราอะเชื่อฟัง เพราะว่าแผนการของพระองค์นั้นนะคะ ดีต่อพวกน้องๆ เสมอ อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็พระองค์ก็ทรงทราบนะคะว่าพระองค์กำลังทำอะไรเพื่อน้องๆ แล้วก็เพื่อเราทุกคนนะคะ น้องๆก็สามารถที่จะวางใจพระเจ้าได้นะคะ ถึงแม้ว่าน้องจะไม่เข้าใจความหมายในสิ่งที่พระเจ้าทำก็ตามเนาะ ง่ายนิดเดียวเพียงน้องแค่ทำตามนั่นเองนะคะ พระเจ้าห่วงใยน้องๆ แค่เพียงขอให้น้องๆทำตามนะคะ พระเจ้าทรงทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อชีวิตของน้องๆทรงดูแลแม้กระทั่งว่าพวกเราไม่สามารถที่จะมองเห็นพระองค์ได้ แต่พระองค์ก็ทรงดูแลพวกเราอย่างใกล้ชิดนะคะ พระองค์ทรงควบคุมดูแลพวกเราอยู่ทุกสถานการณ์ ทุกๆสถานการณ์เลย หากน้องต้องเชื่อนะคะ ต้องเชื่อแบบนี้จริงๆนะ สถานการณ์ที่เกิดผลดีสำหรับน้องๆ เราจะเรียกว่าการจัดเตรียมของพระเจ้านะคะ พี่จะยกตัวอย่างนะคะ เช่น เมื่อ น้องๆแสดงความรักของพระเจ้าต่อคนที่ไม่ชอบน้อง พระเจ้าก็อาจกำลังจัดเตรียมนะคะ ก็ด้วยการใช้ชีวิตของน้องๆนั่นแหละ ให้คนนั้นน่ะมารู้จักกับพระองค์ หรือบางทีพระเจ้าอาจจะสอนนิสัยบางอย่างของน้องที่ไม่ดี เพื่ออะไรล่ะ ก็เพื่อให้หนูเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นเหมือนอย่างพระเยซู พระองค์ก็เลย ทรงจัดเตรียมด้วยการอนุญาตให้เกิดนะ ให้หนูพบกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดความยากลำบากในชีวิตก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆก็ไม่สมควรที่จะหาเหตุผลว่าทำไมพระเจ้าต้องทำกับเราอย่างนี้ ส่วนเดียวก็เพราะว่าพระองค์ต้องการให้น้องเชื่อฟังแล้วก็วางใจพระเจ้านั่นเองนะคะน้องๆ ให้เราวางใจพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นใดนะคะ ให้เราวางใจพระเจ้าจริงๆ แล้วก็ก่อนที่น้องๆจะ เชื่อพระเจ้านะคะ น้องๆก็ต้องรู้ก่อนว่าพระเจ้าต้องการให้น้องทำสิ่งใด ด้วยการที่น้องๆต้องอ่านพระคัมภีร์ แล้วก็ฟังดูว่าพระเจ้าตรัสอะไรกับน้องๆนะคะ เพราะว่าในพระคัมภีร์มีคำตอบทุกอย่างเสมอนะ ดังนั้นถึงแม้ว่าน้องๆจะไม่เข้าใจในสิ่งที่พระเจ้าให้น้องทำนะคะ น้องก็ต้องขอบคุณพระเจ้าเนาะสำหรับแผนการที่พิเศษ ของพระองค์ที่มีต่อน้องๆนะคะ แล้วก็ให้ขอให้พระองค์ทรงช่วยเหลือทูลขอในการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้านะคะเหมือนอย่างที่เราท่องข้อท่องจำไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะจำได้ไหมเอ่ยที่อยู่ในพระธรรมเยเรมีนะคะบทที่7ข้อ23และน้องก็จะเข้าใจนะคะในวันข้างหน้าว่าพระเจ้าทรงทำงานอย่างไรกับในชีวิตของน้องนะคะ แต่ตอนนี้แค่ให้เราที่จะเชื่อฟังว่าพระเจ้ามีแผนการที่พิเศษกับพวกน้องๆอย่างไรบ้างนะคะมันยังทำกับพวกพี่ๆด้วยเช่นกันนะคะให้เราเชื่อแล้วก็วางใจนะคะ การที่เอสเธอร์นะคะเชื่อฟังโมเดคายนะคะก็บ่งบอกถึงว่าเธอก็กำลังเชื่อฟังพระเจ้าเช่นกันนะคะ พระเจ้าผู้มีแผนการที่สุดสำหรับเธอ ดังนั้นเอสเธอร์ก็จึงเก็บเรื่องที่เธอเป็นชนชาติอิสราเอลนะคะไว้เป็นความลับในช่วงที่เธอเตรียมตัวเพื่อที่จะพบกษัตริย์นั่นเองก็จะมีหญิงสาวคนแล้วคนเล่านะคะที่ได้เข้าเฝ้ากษัตริย์เป็นการส่วนตัว แม้พวกเธอจะแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่สวยงามและเครื่องประดับที่ดูหรูดูดีมีราคาแพงมากมายเพียงใดก็ตาม แต่ก็ยังไม่มีหญิงสาวคนใดที่กษัตริย์โปรดปรานแล้วก็ทรงเลือกเลยนะคะตอนนั้น ไม่มีคนใดเลยที่พระองค์ทรงโปรดปรานแล้วก็เลือกที่จะเป็นพระราชินีเนาะ และแล้วช่วงเวลาที่เอสเธอร์ได้เข้าเฝ้ากษัตริย์นั่นเอง แล้วก็กำลังมาถึงนั่นเองนะคะน้องๆ เฮไก ผู้ที่ดูแลหญิงสาว แล้วก็ดูแลเอสเธอร์เป็นอย่างดี เขาก็เลยแนะนำเอสเธอร์ว่าเอสเธอร์ควรพูดอย่างไร ควรทำตัวอย่างไรเมื่ออยู่ต่อหน้ากษัตริย์นะคะ แล้วก็เอสเธอร์ก็เชื่อฟังแล้วก็ทำตามในสิ่งที่ เฮไกบอกเนาะ ถ้าเป็นน้องๆ จะเป็นอย่างไรบ้างคะในเวลานั้นส่วนเอสเธอร์นะคะเธอบอก ในพระอ่านเธอบอกว่าเธอถ้าเดาได้เธอก็กำลังจะคงจะตื่นเต้นสุดๆเลยเนาะเพราะว่าขณะที่เธอยืนอยู่ในท้องพระโรงนะคะ กษัตริย์ก็จะต้องมองเธอแล้วก็พิจารณาเธอเนาะเพราะว่าในพระคัมภีร์ก็ได้พูดไว้แล้วนะคะว่ากษัตริย์ทรงโปรดปรานเอสเธอร์เป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่า ทรงโปรดปรานเอสเธอร์มากกว่าหญิงอื่น ทุกๆคนเลยที่พระองค์ทรงมองแล้วก็ทรงเลือกมานะคะ เจ้ากษัตริย์นะคะก็ได้สวมมงกุฎที่ยิบยับแวววับนะคะให้แก่เอสเธอร์ แล้วก็เวลานี้เอสเธอร์ก็ได้รับการแต่งตั้งที่เป็นพระราชินีองค์ใหม่นั่นเอง และกษัตริย์อาหุเอรัสก็ได้ให้เชิญพวกเจ้านายแล้วก็พวกข้าราชการทั้งสิ้นนะคะ ของพระองค์นะคะเพื่อที่จะให้มาเตรียมตัวในการเฉลิมฉลองร่วมงานเลี้ยงเพื่อเป็นเกียรติสำหรับเอสเธอร์นะคะ และก็ในการเฉลิมฉลองนั้น กษัตริย์ก็ได้ประกาศให้เป็นวันหยุด พักจากการทำงานทั่วทุกมณฑล แล้วก็ได้มอบของขวัญด้วยใจกว้างขวางแก่ประชาชนอย่างมากมายเลย แล้วก็ชนชาติเอสเธอร์เธอก็ยังเก็บเรื่องที่เธอเป็นชนชาติชาวยิวอยู่นะคะ ไว้เป็นความลับเลย แล้วก็มีเพียงแค่เธอแล้วก็ลุงของเธอนะคะ ชื่อว่าโมเดคายเท่านั้นที่รู้ว่าเธอเป็นเจ้าหญิงเป็นพระราชินี แห่งชาวยิวนั่นเอง นี่ เป็นโดยการจัดเตรียมแผนการทุกอย่างที่พิเศษที่มาจากพระเจ้านะคะ พระองค์ทำงานโดยที่ผ่านเอสเธอร์ ให้เอสเธอร์เนี่ยได้เป็นราชินีองค์ใหม่ และนี่ก็เป็นเพียงแค่เริ่มต้นนะคะน้องๆ ในแผนการอันพิเศษของพระองค์เพียงเท่านั้น เพราะว่าพระเจ้ายังคงจะทำงานของพระองค์ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เกิดผลดีแก่เอสเธอร์ แล้วก็ชนชาติอิสราเอลของเธอนั่นเอง แต่ในอีกไม่ช้านะคะ เอสเธอร์ก็จะต้องถูกการทดลองนะคะน้องๆ ทดลองครั้งนี้ก็ทดลองใน ครั้งยิ่งใหญ่จริงๆเลยทีเดียว เพื่อที่เธอจะได้เรียนรู้การเชื่อฟังพระเจ้า แล้วก็ซึ่งเราก็จะได้มาเรียนรู้บทเรียนในบทต่อไปนะคะ ว่าเอสเธอร์เนี่ยจะเชื่อฟังพระเจ้าอยู่ สำหรับแผนการพิเศษของพระเจ้าอย่างไรนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะน้องๆ แล้วก็เดี๋ยวพี่กุ้งจะมีคำถามเนาะก็ เรื่องเอสเธอร์เป็นเรื่องที่ ตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายแล้วก็ สนุกแล้วก็ มากมายเลยนะคะน้องๆก็ ถ้าพี่กุ้งเล่าไม่มันหรือว่าไม่สนุกอย่างไรนะคะ ก็ให้เราเข้าไปอ่าน พระคัมภีร์นะคะ เป็นเรื่องราวของเอสเธอร์จริงๆเลยนะคะล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีเพิ่มเติมหรือว่าลดลงเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เล่าเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำถามกันเลย คำถามแรกนะคะ ถามว่า เอสเธอร์กับโมเดคายเขาสองคนเก็บความลับเรื่องอะไร ส่วนข้อ 2 นะคะ การที่เอสเธอร์เชื่อฟังโมเดคายนั้น คือสิ่งที่เธอแสดงออกว่าเธอกำลังเชื่อฟังใครคะ ข้อ 3 นะคะ ขันทีของกษัตริย์ที่โปรดปรานเอสเธอร์ชื่อว่าอะไรสำหรับวันนี้พี่กุ้งก็ถามน้องๆเพียง 3 ข้อแค่นี้นะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรตอบกันเข้ามานะคะสำหรับน้องๆทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ ค่ะ ก็เจอกันอาทิตย์หน้าพี่กุ้งจะมาต่อเรื่องของเอสเธอร์ว่าจะสนุกอย่างไรนะคะ ก็ในวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะน้องๆ บ๊ายบาย